พระอาจารย์เจ้าขา เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่นี้ โยมขออาราธนาพระอาจารย์อำนวยพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่โยมและครอบครัวด้วยเจ้าค่ะ
เนื่องในวาระโอกาสส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาตมาขออธิษฐานถึงอำนาจ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันเป็นรัตนประเสริฐสูงสุด จงเป็นสวัสดิมงคล ติดตามปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พ้นจากความเดือดร้อนทั้งปวง พ้นจากเวรภัยทั้งปวง ก้าวล่วงอันตรายทั้งปวง อย่าได้มีสิ่งชั่วร้ายก่อกวนเบียดเบียน มีสติปัญญารู้แจ้งอริยสัจธรรมเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ ประสบความสุขความเจริญ ตลอดกาลปัจจุบันและเบื้องหน้าทุกท่านเทอญ